ปัญหาคลาสสิกมากเลยนะที่มีคนมาปรึกษาครูเรื่องนี้ว่าครูทำไงดีอะ หนูนะกับคนอื่นนะหนูพูดดีอะแล้วหนูก็ไปลงกับคนที่บ้าน วันนี้ค่ะครูจะมาบอกถึงเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น คนเราเนี่ยนะคะเวลาที่เราอะรู้ว่าเราถือไพ่เหนือกว่าใครใครรักเราแบบไม่มีเงื่อนไขบางครั้งบางทีอะเราไม่ได้ใส่ใจกับความรักที่ดีตรงนั้นเพราะเรารู้ว่าเนี่ยคือของตายอะของชัวร์แต่เราไปวิ่งไล่ไขว่คว้าหาการยอมรับจากคนภายนอกที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สำคัญกับชีวิตของเราเลยเวลาเราเจอคนนอกหลายคนนะที่ครูว่าเจอคือยอมงอได้ค่ะใครจะว่ายังไงโอเค แล้ววันนั้นในวันที่คุณไม่สามารถเป็นตัวของคุณจริงๆได้คุณไม่โอเคแต่คุณบอกว่าคุณโอเคคุณเก็บความโกรธเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้กดไว้ข้างในแล้วใครล่ะที่คุณจะระเบิดก็คนใกล้ตัวคนที่รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าเขาจะเป็นลูกคุณไม่ว่าเขาจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่วันนี้ เขาไม่มีทางเลือก เขาต้องรักคุณอย่างเดียวแต่คุณเลือกที่จะปฏิบัติกับเขาราวกับลืมไปว่าใครกันแน่ที่สำคัญในชีวิตคุณสาเหตุหลักๆมันก็คือเกิดจากการที่เราค่ะไม่กล้าที่จะสื่อสารความรู้สึกจริงๆของเรากับสองลึกๆเรารู้สึกว่าเราอะดีไม่พอพอเรารู้สึกว่าเราดีไม่พอเนี่ยเราก็จะอยากทำเป็นคนดีให้กับคนอื่นเพื่อที่ได้ค่ะได้ครับพี่ดีครับท่านใครว่ายังไงโอเคหมดรับหมดแต่เราอะไม่ได้ถามตัวเองจริงๆว่าจริงๆเรารู้สึกยังไงเราไม่กล้าที่จะสื่อสารเพราะเรากลัวเขาจะเข้าใจเราผิดเรากลัวเขาจะเกลียดเราเรากลัวเขาจะไม่ชอบเราเราเลยไม่รู้วิธีที่จะสื่อสารกับเขาจนเราเก็บความรู้สึกแล้วความรู้สึกมันไปไหนล่ะคะ สสารมันไม่มีวันหายอะค่ะมันเข้ามามันรอระบายออกถ้าคุณไม่มีคนระบายออกบางครั้งบางทีมันก็จะเก็บกดลงไปแล้วกลายเป็นโรคนะคะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ครูอยากจะแชร์ก็คือครูขอให้เราเลือกที่จะสื่อสารสิ่งที่เรารู้สึกถ้าเรารู้สึกไม่ชอบใจกับอะไรบางอย่างเราไม่จำเป็นจะต้องด่าหรือเก็บนั่นคือสุดโต่งเกินไปเราสามารถที่จะพูดได้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราติดที่อะไรนะเรามีเจตนาดีนะเราอยากจะช่วยทีนี้มันติดตรงนี้ตรงนี้เราเลยทำตรงนี้ไม่ได้เรามาช่วยกัน หาทางออกกันไหม ใช้เป็นการขอคำแนะนำอะค่ะว่าพี่หนูขอปรึกษาหน่อยตอนนี้หนูรู้สึกอย่างนี้หนูอยากให้มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้พี่แนะนำหนูหน่อยได้ไหมเพื่อให้คุณได้ระบายความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปนะคะแล้วคุณจะได้ไม่ต้องเอาไอ้ความรู้สึกเนี้ยเก็บกลับบ้านแล้วไปลงกับคนที่คุณรักมันไม่แฟร์เลยนะคะเขารักคุณทำสิ่งดีๆให้กับคุณรอการกลับมาของคุณ แต่สิ่งที่เขาได้รับคือการถูกลงโทษทั้งที่เขาไม่ใช่คนผิดคิดให้ดีนะคะใครคือคนที่เราควรต้องแคร์ ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะทาง Line @krungor Official หรือทาง Facebook Kru Ngor รสสุคนธ์กองเกตุแล้วก็ทาง YouTube Kru Ngor รสสุคนธ์กองเกตุค่ะ